สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน คุณผู้ชมทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่า กว่าจะมาเป็นประเทศไทยของเราในปัจจุบันนั้น ประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา ต้องมีการสูญเสียดินแดนให้กับต่างชาติจำนวน 14 ครั้งด้วยกันนะครับ โดยนับตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น เมื่อปีพ.ศ. 2325 จวบจนปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ชาติไทยต้องเสียดินแดนให้ต่างชาติ เป็นจำนวนทั้งสิ้น 14 ครั้งด้วยกัน โดยวันนี้ทางแอดมินช่องภาษาพาเที่ยว ได้รวบรวมข้อมูลมาฝากทุกท่านกันนะครับ ขอแนะนำว่าทุกท่านต้องดูให้จบด้วยนะครับ และจะน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ประวัติศาสตร์การเสียดินแดนของประเทศไทย มีดังนี้ ครั้งที่ 1 เสียเกาะหมากหรือปีนังให้กับประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2329 พื้นที่ 375 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 เกิดจากพระยาไซบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมากเพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปากใต้ และในที่สุดอังกฤษก็ยึดเอาไป ครั้งที่ 2 เสียมริดทวายตะนาวศรีให้กับพม่า เมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2336 พื้นที่ 55,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 แต่เดิมเป็นของไทยครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจาเจ้าเมืองทวายเป็นไส้ศึกให้พม่า รัชกาลที่ 1 ไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายไม่พอใจกองทัพไทย ที่เข้ายึดครองจึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่ 3 เสียบันทายมาศหรือจังหวัดหาเตียนในประเทศเวียดนามในปัจจุบัน โดยสูญเสียในครั้งนี้เป็นการสูญเสียให้กับประเทศฝรั่งเศส เมื่อปีพ.ศ. 2353 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ 2 ครั้งที่ 4 สูญเสียแสนหวี เมืองพง เชียงตุงให้กับประเทศพม่า เมื่อปีพ.ศ. 2368 โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 62,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่เดิมเราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่ 1 โดยพระเจ้ากาวิละยกทัพไปตีมาขึ้นอยู่กับไทยได้ 20 ปี และเนื่องจากที่ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกล ประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์และเกิดกบฏทางหัวเมืองปากใต้คือกันตรันไซบุรี ประเทศไทยเราจึงเป็นห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังใจจะยึดครอง หลังจากนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ และเชียงตุงก็ตกเป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ 5 สูญเสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษเมื่อปีพ.ศ. 2369 ในสมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติ เพราะเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึง1 ปี ครั้งที่ 6 สูญเสียดินแดน 12 ปันนาให้กับจีนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2393 มีพื้นที่ทั้งหมด 90,000 ตารางกิโลเมตรในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนในยูนนานตอนใต้ของประเทศจีน เมืองเชียงรุ้งเป็นเมืองหลวงของไทยสมัยรัชกาลที่ 1 ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้ามหาอุปราชหนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ลำปางลำพูนไปตีเมืองเชียงตุง เพราะต้องตีเชียงตุงให้ได้ก่อนจึงจะได้เชียงรุ้งมา แต่การยกทัพไปในครั้งนี้ไม่สำเร็จ เพราะไม่พร้อมเพรียงกัน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้ให้กรมหลวงลวสาธิราชสนิท ต้นตระกูลสนิทวงศ์ยกทัพไปตีเชียงตุงเป็นครั้งที่ 2 แต่การครั้งนี้ไม่สำเร็จ จึงต้องสูญเสียดินแดนแห่งนี้ให้กับจีนไป ครั้งที่ 7 สูญเสียเขมรและเกาะ 6 เกาะให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2410 โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 124,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 4 ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตกับไทย ขอให้มีการปักปันเขตแดนเขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ ขณะนั้นพระปิ่นเกล้าแม่ทัพเรือสวรรคต ไทยจึงอ่อนแอ ฝรั่งเศสจึงฉวยโอกาสบังคับทำสัญญารับรองความอารักขาจากฝรั่งเศสต่อเขมร ในช่วงนี้เอง อังกฤษกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันเมื่อวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2438 โดยตกลงกันให้ประเทศไทยเป็นรัฐกันชน ประกอบกับการดำเนินนโยบายของรัชกาลที่ 5 ที่เสด็จประพาสยุโรปถึง2 ครั้งด้วยกัน ทำให้อังกฤษ เยอรมัน รัสเซียเห็นใจไทย ฝรั่งเศสจึงยึดดินแดนนี้ไป ครั้งที่ 8 สูญเสีย 12 จุไทยหรือเมืองไล เมืองเชียงค้อให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2431 โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 87,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 พวกฮ่อก่อกบฏทางฝ่ายไทยจัดกำลังไปปราบ2กองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าเมืองไล โดยอ้างว่ามาช่วยไทยปราบฮ่อ แต่หลังจากปราบได้แล้ว ก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งไทยก็ไม่ได้จัดกำลังไว้ยึดครองอีกด้วย จนในที่สุดไทยกับฝรั่งเศส ได้ทำสัญญากันที่เมืองแถง หรือเบียนฟู ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและเมืองเชียงค้อ ครั้งที่ 9 สูญเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวิน ซึ่งประกอบไปด้วย 5 เมืองเงี้ยว และ 13 เมืองกะเหรี่ยงให้กับประเทศอังกฤษ ในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2435 ซึ่งการสูญเสียในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และทรัพยากรอันอุดมด้วยดินแดนผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่ง ครั้งที่ 10 สูญเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ซึ่งประกอบไปด้วยอาณาจักรล้านช้างหรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2436 โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 143,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญาไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศสยังเรียกเงินจากไทย 1 ล้านบาท เป็นค่าเสียหายที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก 3 ล้านบาท และยังไม่พอ ฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดเมืองจันทบุรีและตราดไว้ถึง 15 ปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทย ถึงขนาดที่เจ้านายฝ่ายใน ต้องขายเครื่องแต่งกายเพื่อนำมาถวายรัชกาลที่ 5 เป็นค่าปรับ รัชกาลที่ 5 นำเงินถุงแดง หรือเงินพระคลังข้างที่ออกมาใช้ในการครั้งนี้ด้วย ครั้งที่ 11 สูญเสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ซึ่งตรงข้ามเมืองหลวงพระบาง ดินแดนในทิศตะวันออกของจังหวัดน่าน คือจำปาสักและไซยบุรี ให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ.
2446 มีพื้นที่ทั้งหมด 25,500 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้กับไทย แต่ฝรั่งเศสถอนไปแต่จันทบุรี แล้วไปยึดเมืองตราดแทนอีก 5 ปี แล้วเมื่อฝรั่งเศสได้หลวงพระบางแล้ว ยังลุกล้ำย่านนาดี ด่านซ้ายจังหวัดเลย และยังเอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์สีสองรักไปด้วย ครั้งที่ 12 สูญเสียมณฑลบูรพา อันประกอบด้วยเมืองพัตบองเสียมราชศรีโสพล ให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2449 มีพื้นที่ทั้งหมด 51,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราดเกาะกงด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทยที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะขณะนั้นมีคนจีน ยวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมาก เพื่อสิทธิทางการค้า ฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราด เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2450 กับด่านซ้าย คงเหลือแต่เกาะกงที่ไม่คืนให้กับประเทศไทย ครั้งที่ 13 สูญเสียรัฐกรันตัน ตรังกานู ไซบุรี และปริตให้กับประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2451 โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 80,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับประเทศอังกฤษ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจศาลไทย ที่จะบังคับคดีความผิดของคนอังกฤษในประเทศไทย และครั้งที่ 14 สูญเสียเขาพระวิหารให้กับเขมร เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2505 มีพื้นที่ทั้งหมด 2 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 9 ตามคำพิพากษาของศาลโลก ให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมร ในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเสด็จเขาพระวิหาร จึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จ แล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงต่อศาลโลก ด้วยเสียง 9-3 ทำให้ไทยต้องสูญเสียเขาพระวิหารไปในครั้งนั้น และนี่ก็คือการสูญเสียดินแดนที่สำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา 14 ครั้งด้วยกัน ที่ทางแอดมินนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่เราจะรักษาอธิปไตยของไทยเราจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ทางแอดมินอยากจะให้ทุกท่านตระหนักถึงความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษของเรา ที่รักษาประเทศชาติให้เราได้อยู่อาศัยมาจนเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน อยากให้ทุกคนสามัคคีกัน เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศไทยของเราต่อไป เพื่อตัวเราเองและลูกหลานของเราในอนาคตนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ทางแอดมินขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ